หลานหลวงปู่สวงบ่
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
โอ้แม่นแล้วธรรมดา
กระเป๋าไม่ธรรมดานะเนี่ยเนาะ
โอ้โห ผมผมว่าเซลเล่นนะเมื่อ
ยังไม่ขาด
อันนี้
กี้เนี่ยนะ
เลยอ่ะ
ไอ้แปดหกได้ใบเดียวนี่
โอ
เป็นห้าหกได้ใบเดียว
้ ตรงกับเลข ซี เอ็ม ซี ด้วยเลขหน้าศูนย์หกเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ห้าใบ
สุทนครับสวัสดีครับพี่สุธนครับ เห็นนะพี่สุธนฝันเนาะวันนี้ฝันว่าไงนะพี่สุธนนะขอ
มันมาได้เด็กน้อย
ฮะ
มันมาได้เด็กเด็กน้อย
ได้ลูกหรือได้ได้เหล็ก
ตัวเล็กๆลูก
ได้เด็กได้ได้ลูกหรือได้ยังไงได้เด็กมา
ลูกอยู่ใครว่าอุ้มไป
ได้มาจากไหน
อุ้มมาเป็น เขาถามมาจากนู่นบ้านจงโลกว่าอุ้มมาได้ลูกไหมได้ อ่าว่าผู้หญิงและผู้ชายผมว่าผู้ชายผมว่า ลูกผู้ชาย
ได้ลูก ลูกผู้ชาย
ครับ
ฝัน
ท่านั้นเลย
เป็นลูกเจ้าของได้ยังไงพี่สุธนใครเอามาให้หรือยังไง
เอามาให้
เขาเอามาให้ใครเอามาให้
ว่าไม่ทราบหรอกใครเรา
ผู้ชายหรือผู้หญิงพอจำได้ไหม
ผู้ชายเราเอามาให้ผมว่าอุ้มเอาอย่างนี้นะอุ้มก็เดินไปกับคนอยู่ข้างหน้าว่าโอ้ได้ลูกเนาะ ผู้หญิงและผู้ชายผมตอบว่าผู้ชายครับ มันเด็กเนี่ยขาวสวยเลย
เด็กในเขาสวย
ครับ
เด็กผู้ชายขาวสวย
เด็กอืม
ใช่
ในฝันใช่ไหมคะ
ครับในฝัน
อืม
ฝันมาได้สามวันแล้ว
โอ้
ฝันได้สามวันแล้ว
ฝันว่าได้เด็กผู้ชายเขาเอามาให้
ได้ซื้อเลขกับฟันแน่นเลย
อืมเคยฝันไหมแบบนี้
ไม่เคยฝัน
ไม่เคยฝัน
คุณลุงตีเป็นตัวไหนเนาะค่ะอุ้มเด็ก
ผมไม่รู้เนาะ
เด็กเด็กก็เด็กเป็นหนึ่งเลยเนาะ
ปัว
อืม
ปัวก็แปด ปัวเด็กปัวคนก็ไม่ เนาะ
วันเก่า
เด็กเด็กทารก
ตีเป็นภาษาเขมรไหม
เด็กทารกเองคุณลุงเด็กทารก
เด็กเด็กน้อย
ทารก
คนงากับเก้า
คนงาโยมร้องไหม
ไม่ร้องหรอก
ไม่ร้อง
โกนเก้านะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
นึกกล่าวบอก
หนึ่งบอมันแดงมันแดงแก่
ตียากเนาะ
คุณงาน
พี่ตนตีไม่
โกนกับเก้า
ไม่รู้จะตีหรอก
งากับห้าเก้าห้า
ตีความฝันไม่เป็น พี่ตนตอนนี้อายุขึ้นเท่าไหร่นะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อายุกี่ปีแล้วตอนนี้ขึ้นเป็นถามทุกครั้งแต่ลืมทุกครั้ง
<laughs> มันเท่าไรมันเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบ
มันเจ็ดสิบแล้วมันยังไม่เข้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
จะไม่ถึงหรอก
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดมันสามสี่เดือนแล้ว
อ๋อ
ย่างกำลังย่างเจ็ดสิบเอ็ด
ย่างกำลังย่าง
ได้ลูก เขาเอาเด็กมาให้แต่ไม่ใช่ลูกเจ้าของแต่เด็ก อาจจะเป็นหลาน
กำลังจะได้หลานหรือเปล่า
เพราะว่าเอาหลานที่ไหนไม่มีหลานเนาะ
ฮะ
อืมจะมีหลานเปล่า
<laughs> ไม่มีลูก
อืม
อ๋อคุณลุงไม่มีลูกเหรอ
มีมีลูกแต่ว่า
มีลูกลูกสองคนไม่มีหลาน
ไม่มีหลาน
อ๋อ
แต่ไม่มีหลานเด็กคนนึงก็บวช
บวช
บวชเป็นสิบห้าพรรษาแล้ว
อ๋อ
บวชได้สิบห้าพรรษาแล้ว
ครับ
ลูกชายน่ะ
ครับ
โอ้ อีกคนนึงก็
เป็นโสด
เป็นโสดอยู่
เป็นโสด
ผู้
อ๋อ
อืม
หญิงเนาะลุง
ตัวยิงสามสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
สามสิบห้าแล้ว
ครับ ก็ไม่เคยฝันแบบนี้เนาะฝันมาได้เด็กเด็กผู้ชายด้วยเอา
ไม่เคยฟัง <laughs>
ตีความฝันเอาเด้อใครตีเป็นก็ตีเนาะลุงเนาะ นะ สรุปแล้วก็แล้วแต่ลุงจะชอบ เบื้องต้นลุงจะซื้อเลขตัวไหน
ซื้อแล้วไอ้ซื้อ
ซื้ออะไร
แปด แปดห้าหกกับ
แปดห้าหก
ห้าหกแปด
แปดห้าหกกับห้าหกแปด
ครับ
ทำไมซื้อแบบนี้ล่ะ
ซื้อสลับไปสลับมา
ซื้อจากความฝันนี่นะ
ครับ
แปดห้าหก
หกห้าแปดนี่
หกห้าแปด
ก็จุดธูปได้หกแปดห้าหก
จุดทูบได้ด้วย
ครับ
ประกอบกับความฝันด้วย ก็เลยชอบเลย
เซมซีได้ศูนย์หกกับสี่หก
อ๋อ
มีแต่หกในท้ายมัน
อ๋อเสียมซีได้ศูนย์หก
เราไม่น่าไปชี้ศูนย์หกเมื่อกี้เนาะ
อ๋อเสียมศูนย์หก
แปดห้าหกศูนย์หกสี่หก
อืม
เขียนไว้เลยเดี๋ยวจำไม่ได้
ต้องเขียนไว้เลยลุงถ้า ถ้าไม่เขียนก็
เลขมันเยอะแล้วนี่นี่
เดี๋ยวมันเยอะไปไรก็แล้วแต่ดวงใครดวงอ่ะลุงเขียนให้ดีกว่า
คนนั้น ดวงของใครดวงของคนนั้น
ดวง
ไอ้ซื้อไอ้
ดวงของคนนั้น
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
ซื้อเลขนี่นะฟันได้เด็กเนี่ยมันจะถูกบ่
จ้ะ
แล้วแต่บุญวาสนา
น่าฝันในเด็กนะนะแม่นนะฝันในเด็กดีมากเลย
ดีค่ะ
อ่ะฝันในเด็กคุณลุงซื้อเลขอะไรเขียนได้เลยก่อน
เลขอะไรนะคุณลุงห้าหกแปด
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเขียนตัวใหญ่ๆเลย
ลุงตัวใหญ่ๆเลย
ห้าหกห้าหก
ห้าหก
อืม
แปดห้าหก แล้วก็ฝันเห็นเด็กนะเลขอะไร
ลุงตี
เออ
ตีก็ตีหนึ่งเก้า
ห้ากับห้า
เนี่ยละห้าโกนกับเก้า
โอ้ยลบเลยเนี่ยแปด
ห้ากับเก้า
ลุงตัวใหญ่ๆเลย
มีสี่หกด้วยนะศูนย์หก
อ๋อแล้วก็เตรียม
ท้ายได้ซิมซีได้ มันท้ายเหมือนกัน
เสียมซีได้จุดทูบได้
ทุบได้นี่นี่
จุดธูปได้สามตัวตัวไหนเนาะค่ะนะมองไม่ชัดอันนั้น
นี่ตัวนี้
แปดบอก
อืมโอ
แปด
แปดนี่แปด
อ๋อแปดห้าหก
แปดห้าหก
เค
ไอ้ตัวนี้สลับนี่ซื้อสลับเนี่ย
อ๋อสลับเนาะอ๋อซื้อสลับ
คุณลุงหันมาด้วยค่ะ
ครับ
ก็ตัวเดียวกันแต่ว่า
ตัวเดียวกันจะสลับไปสลับมาเฉยๆเนาะ
อาจจะ
ลุงหันมาทางนี้ตรงๆให้เขาดูหน่อย
ค่ะ
อ่าเอฟ
อืม
ซี
เซลล์มันเจ๊
อ่าเอาลุงว่าเลขอะไรนะแปดห้าหก
อืม
แปดแปด ห้าหกแปด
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 อันนี้แปดห้าหก
ห้าหก
แปดห้าหก
คือสลับไปสลับมา
ครับ
เซียมซีได้
ศูนย์หก
ซีได้สี่หกกับศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่หกกับศูนย์หก
มันตกพร้อมกันอันนี้
อ๋อตกพร้อมกัน
อันนี้ตกก่อนอันนี้ตกหลัง
อืมค่ะ
อืม ตกมาสองด้ามเนาะ
อืม
สองอัน
ถูกไม่ถูกไม่รู้
จ้ะ
ผมไม่รู้แต่แต่ว่าฝันว่าได้เด็กนะ
ไม่รู้นะคะ
ครับ
ก็เลยมา
ฝันว่าได้ดุ้มอุ้มเด็ก
น่าจะ
ครับ
อาจจะมีโชค
แสดงว่าได้มีโชคนะ น่าจะได้โชค ชอบตัวไหนที่พี่สุธนซื้อแล้วก็คือข้างบนใช่ไหมแปดห้าหก
ซื้อข้างบนนี่แปดห้าหก
ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ซื้อเลยนี่ซื้อลอตเตอรี่อันนี้ได้
ซื้อ
อ๋อค่ะ
อันนี้ได้ได้หนึ่งใบอันนี้ได้ห้าใบ
โอ้
โอ้ซื้อห้าใบเลยบอก
ค่ะ
แปด
ห้าหก
อู้
ร้อย
แปด ห้าหกแปดนะ
อืม คุณลุง
อืม แปดร้อยห้าใบ
ไม่
โอ้คุณลุงเอามาไหมคะอยากจะดูลอตเตอรี่คุณลุงหน่อยค่ะ
อืม
อยู่นี่ไหม
อยู่ครับ
เอ้ยโชว์
ขอดู
โอ้ยดู
หน่อยกันนะ
หน่อยค่ะ
ลอตเตอรี่
โชว์
อ๋อจะเอา
เลยเนาะ
หน่อยอ่ะ
ไปค่ะ
ติดตัว
อยู่นี่
ดู
ตลอด
ติดตัวตลอด
ลอตเตอรี่ของคุณลุงนะคะ
อันนี้กระเป๋าของคุณลุงก็
อืมอืม
ก็ใช้มาประมาณห้าสิบปีแล้วนะ
ดูนะคะ
ห้าสิบปีเลย
ครับตั้งแต่เล็กนะครับตัวนี้
อ๋อ
ทำทำยุ่งเลย
<laughs> อันนี้คือขึ้นยันหลวงปู่
อ๋อยันด้วยมียันด้วยโอ้
ยัน
ยันนั่นนะฮา
โห
หลวงปู่ใช่ไหมเนี่ย
รันนะ รันหลวงปู่สวงบ่
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
โอ้แม่นะโอ้ธรรมดา
กระเป๋าไม่ธรรมดานะเนี่ยเนาะ
โอ้โห ผมผมว่าเซลเล่นนะเมื่อ
ยังไม่ขาด
อันนี้
กี้เนี่ยนะ
เลยอ่ะ
ไอ้แปดหกได้ใบเดียวนี่
โอ
เป็นห้าหกได้ใบเดียว
้ ตรงกับเลข ซี เอ็ม ซี ด้วยเลขหน้าศูนย์หกเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้
อืม
อ่ะ
ห้าใบนี่
อันนี้ห้าใบเลขชุดห้าใบ
เลขชุดหน่อยนี่เลขชุด
ห้าใบ
สี่แปดนะคะ
ขายต่อสักใบไหม <laughs> มีห้าใบนะครับลุง
สี่แปดเจ็ด
ห้าหกแปด
อ่ะพี่สุธนจัดหนักครับ
ห้าหกแปด
อืม นี่ครับดูแบบชัดๆเลยเดี๋ยว
หนูชอบแต่กระเป๋าลุงอะ
ไม่มีขายนะกระเป๋าลุงเนี่ย
ไม่มีไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีขายแล้วกระเป๋าแบบนี้
คือ
ถูก
อันนี้ฝันว่าได้
เอาลุงหันมาทางนี้
ได้เด็กเนาะได้อุ้มเด็ก มีคนเอาเด็กมาให้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เลยห้าหกใบเลยนะปกติพี่สุธนเนี่ยซื้อ อ่าสิบบาท ใช่ไหม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอันนี้จัดหนักนะครับเนี่ย ไม่เคยฝันแบบนี้เนาะ
ปู่ให้งวดนี้
อืม
อืม
เลย
ปูให้ ผมถามจริงๆเนี่ยผู้ชายเอามาให้นี่
โอ้เอาออกอีกเอาออกอีก
ออกแน่นอน
อืมอืมเอาออกจาก
อืมเอาออกอีกอืมเอาออกจาก
ออกให้ดู
ถุงด้วย
เอาออกอีกเอา
อ๋อจะมาแบ่งค่ะ
ใบ
อ่าห้าใบเลย
อ๋อนับ
ห้าใบ
นับให้ดูเลยนะคะ
ให้ดู
นับไปดูด้วยเพื่อความมั่นใจนะ
หนึ่ง
เป็นเลขชุดเนาะเลขชุดชุดห้าใบ
สอง
สาม
สามสี่ห้า
อืมเลข
อืม
กี่ล้านนั่นเนี่ยห้าใบเนี่ย
ดูอ่ะนี่
สามสิบล้านค่ะ
สามสิบล้าน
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 อืม
ได้สามสิบล้าน
โอ้ยอย่าลืมแอดมินีนะคะลุง
สงสัยชักตายเลยเนี่ย
ลุงจะได้ใช้เงิน
ตายก่อนเงินละ
โอ้ยไม่ต้องชักตายหรอกคุณลุง
โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมจะมาได้ยินข่าวว่าถูกเนี่ยผมจะมาเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์ค่ะคุณลุง
อ๋อ
อืม
อ๋อเนี่ยอ่ะ
ถ้าได้เอากันตรึมมาเล่นตรงนี้เลย
โอ้จ้ะ
เอากันเติมมาเลยบ่
ครับ
อืม
เอาสามวันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะเป็นหางเครื่องให้
เอาไปเติมสามวัน
เออ
โอ้โห
หนูจะมาทั้งสามวันเลยลุง
อืม
นอนนี่นี่
เดี๋ยวจะเอาลูกมาด้วย
อืม
ลุงจะจำขุมทรัพย์พญานาคได้ไหมนี่เนี่ยถ้าลุงถูกนะ
จำได้ แจกเลยละ
เอาแจกเลยโอ้ดีนะลุงก็แจกเลย
โอ้แจกเลยเนาะ
สามสิบล้านเอาเอาไปคนละยี่สิบบาทไปเนาะ
อืม
ไม่ต้องเอาเยอะ
เอาไป ใช้อะไรอะไรไม่ได้หรอกเงินเงินทองเป็นน้องนกกายเนาะ
ค่ะ
อ่ะเอาคือพูด
ตายไปเอาไปไม่ได้หรอก
คือพูดเหมือนหลวงปู่สวงเถอะ
ก็สิทธิ์เนาะ
ลูกหลาน
โอ้ยศิษย์หลวงปู่สวงเนาะ
ก็อยู่กับปู่เนาะอยู่กับปู่
เราลูกหลานเนาะ
ลูกหลานหลวงปู่ ทำจริงไม่ใช่หลวงปู่บอสให้เด็กเอาเด็กมาให้เนี่ย เหมือนไหม
ไม่รู้
เหมือนไหม
ไม่เหมือนดอกมัน นี่ ฟันก็มันลืมเนาะ
อืม
อืมไม่กล้าพูดถึงหลวงปู่ เดี๋ยวหาว่าอ้างหลวงปู่อีก
อืม
<laughs> เอาเป็นว่าผู้ชายกันแล้วกันเนาะ
อืมอันนี้พูดก่อนก็
อ่า
ฝันว่าอุ้มเด็ก
พูด
อ๋อ
ผู้ชายเนาะ
พี่สุธนมีในในนะก็บอกว่าถ้ามีโชคก่อนค่อยพูด
อืม
แสดงว่ารู้แล้วว่าใครเอามาให้
อ๋อ
ถ้ามีโชคก่อนหลวงพี่สุธนจะพูดนะครับ ในเรื่องของใครเอาเด็กมาให้
รู้อยู่กับใจใช่ไหมคะ
รู้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่กล้าพูดยังไม่พูด
ยิ้มยิ้ม
เยี่ยมยิ้มนะดูนะดูสีหน้ารอยยิ้มอ่าเมื่อใส่เสร็จแล้วก็จะไปวางไว้ที่ไหนผมอยากรู้กระเป๋าเฉยๆนะครับ
ใช่กระเป๋าหาดูยาก <laughs>
สี่แปดเจ็ด
จบ <laughs> แก่มันคนแล้วเนาะ
กระเป๋า
ไม่หนูชอบนะคะอนุรักษ์สิ่ง
เดี๋ยว อัน
เก่าๆไว้ได้ตั้งนานละ
พี่พี่ทนลองลองหันให้ดูแบบทุกทุกอันไหนไหนคือไหนที่หลวงปู่สวงเขียนให้อะตัวนี้บอกนี่เลยใช่ไหม
อืมตรงนี้เลย
อ๋อขาวๆนี่เนี่ยยันเลยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมดูแวบๆผมรู้เลยว่าน่าจะยันหลวงปู่สวงแน่นอน
อืม
อย่ามองเห็นได้เห็นเลขอีกแหละเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนเยอะ
อันนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
เนี่ยนั่นนะของหลวงปู่ส
นี่เนาะ
อืม
วงเลย
อืมหลวงปู่สวงเขียนให้โอ้โหกระเป๋า
คิดดีคิดดีใช่ไหม
ใบตะเกีย
ใช่ปะ
ข้าวน้ำดีนั่นนะใช่ไหมพี่ต้น
โอ้ยกี่ปีแล้วคะลุง
คิดดีหรือเปล่าว่าคิดอะไร
โอ้ยหลายปีแล้ว
ให้เงินทองไหลมาเทมา
ให้เงิน ทองไหลมา
อืม
อืมดีดีดีเออ
ดี
ดีดี
ดีดี
ดีดีเอา
ดี
ดีเขียนดีดีสามตัว
ดีดีดีใช่
มาดีดีดีอ๋อ
โอเค
อืมโอ้โหนะ
สมัยไหนคะคุณลุงนี่
ตั้งแต่หลวงปู่อยู่จริงๆเลยใช่ไหมอันนี้ลายมือหลวงปู่เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้ดูข้างหลังหน่อยค่ะลุง
นี่หนูจำได้ตรงนี้แหละหนูเห็นคุณยายนู่นน่ะเขียน
ของมันไม่มีอะไร
ดู
แบบนี้
อืม
เป็นกระเป๋าหนังบอกคุณลุง
เอาหนัง
เป็นกระเป๋าหนัง
กระเป๋าหนังเนาะโอ้โหหลาย
หนัง
อัน
ปีไม่ขาด
ไม่ขาดเลยของแท้ด้วยนะเนี่ย
รักษาได้ดีมาก
อันนี้ก็คือว่า กระเป๋าเนี่ยถ้าเงินหมื่นหายก็ซอแลกเอาเอากระเป๋าคืนก็ว่างั้นน่ะเงินเอาไป
เออ
ขอกระเป๋าคืน
หนูว่าถ้าสมสงสัย
เล็กนะ
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่ากระเป๋านี้ตกหล่นอาจจะไม่มีคนเก็บเนาะ
จ้ะ
เก็บแล้วเขามันแก่แล้วเนาะ
เขา
ใช่นั่นแหละ
มันเก่า
อืมเขาไม่เอา
คุณลุง
ไม่เอาหรอก
จ้ะ
มันแก่แล้ว
แต่ก็ไม่แน่ค่ะคุณลุงเขาเห็นเป็นกระเป๋าเขา
<laughs> แก่แล้ว
เอาคุณลุงคุณดูเงินนะเงินละกี่บาทในกระเป๋าดูดู
บอก
ไม่มีหรอก
มีมีเขาดูหน่อยสิเอานับเอามานับดูสิว่าเป็นยอดเงินอีกแล้วเอาดูดูดูนะ
ไม่มี
<laughs> โอ้ยเนาะ
มีอะไรนี่
มีเท่าไหร่เนาะลุงอ่ะขอดูหน่อย
อืม
หมดเนื้อหมดตัว
มีอะไรว่ามันต้องตัวหนึ่ง
หนึ่งร้อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
แปด
เจ็ดแปดร้อยสี่สิบ
แปดสี่ศูนย์
แปดร้อยสี่สิบแปดสี่ศูนย์ก็ตรงกับตัวเลข
อืม
ซี เอ็ม ซี
อืม
สี
เลขไม่ค่อยสวยนะ
เนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ
ใช่ไหมสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่ะ
ก็สี่หกสี่หก
เอาพี่สุธนเราเพิ่มเพิ่มให้มันเลขสวยหน่อยอ่ะอ่ะเพิ่มเพิ่มให้เลขสวยหน่อย
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย
อ๋อเพิ่มเพิ่มให้เลขสวยหน่อยพี่สุธนนับดูเท่าไหร่นะนับดูเท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดสี่ศูนย์เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าเก้าร้อยสี่สิบ
เลขสวยนะเก้าทับปูเอาเลขมาให้กับเก้าเลขสวยไหม
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่สิบ
พี่ธนซื้อเลขอะไรนะเมื่อกี้เลขหวยซื้ออะไรนะ
แปดห้าหก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อ
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์นะ ซื้อลอตเตอรี่อะไรนะ
ห้าอะไรนะ
ห้าหก
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
อ่ะหกแปดหกแปดอืมแปดห้าหกอ่ะ
กับแปดห้าหก
ในกระเป๋าตอนนี้มีเงินอยู่เก้าร้อยเก้า
ได้เห็น
เก้าสี่ศูนย์เนาะ
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์อ่ะ
ไม่ได้เห็นง่ายๆนะนี่ค่ะ
โอ้ยไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับอ่ะ
<laughs> ของดี ของดีกระเป๋าหลายปีมาแล้วไม่ได้เห็นง่าย
ใช่เลย อยากจะเพราะว่า เอาเงินไปใส่กระเป๋าพี่สุธนเดี๋ยวเงินก็จะไหลมาหาผมด้วยนะเงินทองไหลมาเทมาของหลวงปู่สวง
แล้วเอาขึ้นอะไรเงี้ย
<laughs> มาเลยเดี๋ยวมันจะไหลมาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะไหลมาคืน
ๆเอาไปเลยค่ะคุณ
เอออันนี้อธิษฐานให้
ขอขอบคุณด้วย
จ้าสาธุ
จ้า
ขอให้มีโชคมีลาภ
สาธุ
ดูดูดูเลขหน่อยคุณลุง
ขอให้
โอ้เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามอืม
เออ ผมทรัพย์พญานาคให้ดังๆเด้อเราเด้อ ครับ
สาธุ
มันเลย ครบๆนะก็ขุมทรัพย์พญานาคก็
คือคือพูดง่ายแล้วลุงนะก็คืออันนี้คือจ้างดูนะกระเป๋าเนี่ยดูนิดเดียวร้อยหนึ่งเลยนะ
พอจ้างดู
จ้างดูนะไม่ใช่ธรรมดานะบอกไว้ก่อนกระเป๋าที่เป็นเงินเงินทองนะ
พอจ้างดูกระเป๋าร้อยหนึ่ง
จ้างดูกระเป๋าร้อยหนึ่งนะ
มันจริงๆเลย
ใช่ธรรมดานะว่าจ้างดูนะ
แต่ไม่ไม่เงินเดี๋ยวก็เงินมาได้เลย
จริงเลยค่ะ
เงินมาจริงเนี่ย
เมื่อนั้นวันมันมาเมื่อวานได้เลยได้
บอก
อันนี้แค่ดูนิดเดียวเงินเข้าเลยนะเนี่ยไม่ได้พูด
กระเป๋า
มาเมื่อวานได้หก
เล่นนะ
แสดงว่ากระเป๋านี้ดี
ร้อย
ดีแล้ว
เนาะ
แต่ก่อนหมด
ดีเลยใช้มานานไง
เงินทองไหลมาเทมา
เกลี้ยงเลยซื้อไอ้นี่ซื้อไอ้เล็กนี่เลยหมด
หมดเกลี้ยง
โอ้
หมดเกลี้ยงเลยแปดร้อย
แค่เอามาดูกับเงินเข้ากระเป๋าเลยใช่ไหม
เก้าร้อยพอดีนี่
อืมค่ะ
เงินพี่สุธน
หกใบเก้าร้อย
จ้ะ
แค่เอามาดูในเงินเข้ากระเป๋าเลยใช่ไหมแค่เปิดนิดเดียวดูสิของแท้
เอา ว่าโอ้เราเอาอ่ะประเฮ้ยนี่
อืม
อืม
เจ้าก็มั่วมันประมุยรวย
อืมอืม
มาเถอะ
อืมค่ะโอเคออยเนาะจ้า
อ๋อบอกว่าเงินหมดก็เดี๋ยวจะมาเองใช่ไหม
โอ้ชื่อ
จ้ะเงินทองไหลมาเทมาเนาะอืมปู่เขียนให้แบบนี้เนาะค่ะ
อยากได้กระเป๋า <laughs> ไม่อยาก อ่ะขอบคุณพี่สุธนมากครับสาธุสาธุครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ผมจ้า
ค่ะ
ะ
จ้าจ้า
ลุง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ ผมแอดครับทิศพันธ์นะครับทิศพันธ์ Channel ขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้มาที่กระท่อมสูงนะครับวันนี้ก็มา ก็มีนะครับผู้โชคดีนะครับที่มาถวายว่าว เห็นว่าช่อง Money Channel นะ เอฟ ซี ฝากมาขึ้นว่าวให้ด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูกันว่าเลขในว่าวจะเป็นเลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับนะเลขในว่าว ไปดูเลขในว่าวเลยนะครับ อันนี้พี่สุทน
อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะลุง
อืม
ได้แล้วเนาะ
อ่ะอ่ะ
สวยมาก
ครับอ่ะ
ของคุณพี่สุดารัตน์
เดี๋ยว
เป็นเป็นผ้าจีวรเนาะ
เอฟ ซีนะคะช่องของมณีชาแนล
เอาผ้าจีวรมาทำเป็นว่าว
ใช่ผ้าจีวรค่ะ
อ๋อ
ชี้
โอ้
นั่นไง
มันแจ้ง
อืม
คุณลุงเป็นคนชี้แล้วตัวเด็ด
อ่ะคุณลุงชี้ใหม่สิ
เลขอะไรเอ่ย
อืม
ๆตัวไหนเนาะคุณลุง
ศูนย์หก
ศูนย์หกเออ
ศูนย์หก
อ๋อมีสามตัว
คุณลุงชอบแค่ศูนย์หกบอก
คุณลุงชอบแค่ศูนย์หกเลยชี้ศูนย์หกให้นะคะ
อ๋อก็เลยว่าศูนย์หกเนาะ
หกศูนย์หกอันนี้เลขว่าวที่จุดใช่ไหม
จ้าที่จุดว่าว
อืมที่จุดมี
ค่ะ
เอฟ ซี มา
ค่ะให้ถวายว่าวค่ะ
ไหวว่าวให้เนาะ
ค่ะแล้วก็ไก่ไก่ก็ว่าเอาไปถวายที่เอาตามความประสงค์ของพี่สุดารัตน์นะคะ
อ๋อคุณพี่สุดารัตน์
ว่าวอยากให้มาถวายที่นี่ที่กระท่อมสูงค่ะแล้วก็ไก่ก็จะ
อ๋อ
ไปถวายที่อ่า
อันนี้คือ
ที่ไหนที่ขอรภูมิหลวงปู่อนุชิตอ่ะค่ะ
อ๋อก็คือว่าวมาที่นี่
จ้าแต่ไก่ไปที่หลวงปู่อนุชิตกระท่อมหลวงปู่อนุชิต
ครับ เลขว่าววันนี้นะครับแปดศูนย์หกนะครับแปดศูนย์หกเลขสวยนะครับแปดศูนย์หกแปดศูนย์หกอ่ะครับพี่